ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกับพี่กบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ อ่าหลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมาพอสมควรนะครับ หลักๆเลยคือเอาเอาง่ายๆเลยไม่ว่างนะสำหรับเพื่อนๆที่เมนเข้ามาอยากจะดู รถแนวนั้นแนวนี้ก็เดี๋ยวถ้าพี่กบมีเวลานะครับพี่กบก็จะพยายามไปหารถแล้วรีวิวให้ชมนะครับ ส่วนวันนี้ ก็เอาตรงๆก็ไม่ได้ตั้งใจมารีวิวนะเพื่อนๆแต่พี่กบมาทำธุระแถวนี้นะครับ แล้วก็ ห่างหายจากน้องมันไปนานแล้วนะครับพอดีเข้ามาเจอกับ รถหนึ่งคันซึ่งเป็นรุ่นเก่าแล้วนะครับรุ่นเก่าแล้วก็ อ่าเป็นรถออฟโรดที่วางในยุคเมื่อสิบปีที่แล้วกำลังบูมบูมนะครับ ตอนนี้อ่าคุยกับป๋าแล้วป๋าเขาบอกว่าวางมาจากสำนักดังนครปฐมเนี่ยนะครับ เดี๋ยวไปถามป๋าว่าสำนักอะไรนะครับ แต่วันนี้ป๋าเข้ามาสวิตอ่าระบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นบูชเป็นลูกหมาก อ่าเป็นยงเป็นยอยเนี่ยที่อ่า ด้านหลังผมครับนี่ ช่างแบงค์นะครับเห็นไหมอ่าอู่นะครับ อู่แบงค์ยอดแหลมสี่คูณสี่ด้านหลังนะครับวันนี้อยู่ที่อู่แบงค์ยอดแหลมสี่คูณสี่นะเพื่อนๆนะนะครับก็ เดี๋ยวไปชมกันนะครับไปชมกันพี่กบว่า ยุครถออฟโรดยุคก่อนๆมันมันก็เก๋ดีนะโอเคครับเดี๋ยวไปชมกันครับอ่ะโอเคครับอย่าลืมพี่กบลืมฝากกดไลค์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะอ่าจะได้ทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับแล้วก็อ่าเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับใครที่สนใจออฟสินค้าออฟโรดนะครับก็จะเป็น Air Rock เป็นอ่า winch หรือว่าเป็นอุปกรณ์ accessory ต่างๆเชือกนะครับสลิงอะไรก็แล้วแต่ นะครับก็ทักพี่กบได้นะครับ เอ ดี เอ็ม สินค้าดีมีคุณภาพราคาจับต้องได้นะครับแล้วก็บริการหลังการขายสุดยอดนะครับอะไรมีพร้อมนะครับแล้วก็พริกทอดล่าแหลกนะครับสนใจก็ลองไปสั่งทานดูนะครับอ่าแล้วก็ อ่าแบรนด์อีกหนึ่งแบรนด์สำหรับ ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ Adventure Park อุปกรณ์แต่ง ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับมีให้เลือกหลากหลายนะครับอ่าเข้าไปดูในเพจนะครับบอกเป็น เอฟ ซี พี่กบก็เขามีส่วนลดให้น่าจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าพี่กบจำไม่ผิดนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับใครที่ชอบแต่ง ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็ลองเข้าไปดูครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูรถกัน นี่เพื่อนๆ ป๋าเขาก็แต่งได้ ก็ก็โอเคนะสไตล์ออฟโรดนะครับ มีเต็นท์มีกล่องนะครับ แต่บอกเลยคันนี้มีตำนานนะครับก็ทำมาร่วมสิบกว่าปีแล้วนะเพื่อนๆนะนะครับทำอู่ดังอู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ป๋าเขาบอกอู่ไหนนะครับก็เป็นอู่ที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วแล้วก็ตอนนี้ก็ พัฒนานะครับในการเป็นผู้ผลิตไปแล้วนะครับสำหรับ อ่า อู่แรกที่ที่ป๋าเขาทำนะครับเดี๋ยวให้ดูช่วง ช่วงยุคอ่าออฟโรดยุคสิบปีที่แล้วนะครับ ก็ยังมองดูไม่ได้ เขาเรียกอะไรอ่ะ ยังล้ำสมัยยังเข้าสมัยจนจบทุกวันนี้นะครับดูครับแข็งแรงมากเบิ้ลโช้คสอง สองข้างละสองนะครับมีทั้ง ไขว้มีทั้ง เอ นะครับอ่าแล้วก็ตรงตรงตรงเตงนะครับนี่ ป๋าเขาแต่งในส่วนมีมงมีมีดด้วย โอเคสวัสดีป๋า สวัสดีครับนี่ครับเจ้าของรถนี่คนนี้ตำนานออฟโรดสิบกว่าปีนี่ครับเล่นออฟโรดจนเมียจะไล่ออกจากบ้านอยู่แล้วใช่ไหมป๋า เอาป๋าเอาไม้ใส่ไม้หน่อยถือไว้ก็ได้ป๋าหรือจะเหน็บเสื้อก็ได้ เดี๋ยวป๋าลุกขึ้นมาก่อน วันนี้ป๋ามาทำอะไร
อ่าไอซีลถ้าเปลี่ยนซีลเปลี่ยนซีลล้อ
อ่า และอะไรครับผมเห็น
เปลี่ยนซีลล้อแล้วแล้วก็อะไรแล้วข้างล่างเนี่ยทางแบงค์
อ่าตุ๊กตาเผากลาง
อ่าตัวตาเผากลาง
อ่าอ๋อ
service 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 ช่วงล่างนิดหน่อย
ลูกหมากด้วยท
ครับ
ี่เห็นอยู่ลูกหมากกันชักนะครับ
ลูกหมาก ใช่
อ่าเดี๋ยวถามป๋าก่อนคันนี้ทำมากี่ปีแล้วป๋า
ครับ สิบกว่าปีตั้งแต่ทำอู่เสี่ยเอกครับ
อ่าอูออปชั่น
สิบ อ่าออปชั่นอะ
อ่าในยุคแรกเลยนะเดี๋ยวข่าวคนนี้ทำออกไปแดงก็ทำเลยนี่
ทำ ครับทำเลย
สุดยอดนะครับสิบกว่าปีที่แล้วนี่ครับทำที่อู่ออปชั่นนะครับก็ทุกวันนี้ก็ยังมองดูแบบมีมนต์ขลังนะป๋าเนาะ
ครับ ครับยังยังยังดีอยู่เลยยังไม่ไม่เปลี่ยนอะไรโช้คเชิคไม่เคยเสีย
อ่า ยังดีอยู่เลย สิบกว่าปีแล้วนะ
ครับผมอุปกรณ์ใช้เดิมหมดเลย
อู่เขามาตรฐานไงป๋าอ่าแล้วก็ได้มาดูนี่ครับป๋า
ครับ
เบิ้ลโช้คเนี่ยงานออปชั่นนะครับสมัยก่อนนี่ถือว่า
อ่า อ่า เนี่ยยังยังยังดียี่ดูสิเนี่ยยังไม่หลุดไม่ลดไม่ลอกเลย
ยังอยู่เลยนะครับอ่าเบิ้ลโช้คนะครับ ยุคสิบกว่าปีที่แล้วถือว่า perfect มากสมัยก่อนทุกวันนี้เขาก็พัฒนาผันเป็นผู้ผลิตไปแล้วนะครับ
ใช่เขาไม่ได้ไม่ไม่ไม่ทำไม่ได้ทำแล้ว
อ่า อ่า ป๋าเขาบอกว่าป๋าทำตั้งแต่ยุคแรกๆคันนี้มันเป็นรถอะไรป๋า ดูหน่อยเป็นรถรุ่นอะไรครับ
ก็ไททันสามพันสองอ่ะ
สามพันสอง
สามพันสองนะรุ่นเนี้ย
โอ้ยุคยุคสิบปีที่แล้วสามพันสองนี่สุดยอดเลยนะ
ครับสามพันสอง
อ่าได้ข่าวว่าทำป้ายแดงเลย
ใบแดง
แล้วก็ได้ข่าวว่าเมียร้องไห้ ตัดอะไรเมียเมียร้องไห้เลย
<laughs> ตัดตัดกันชนหน้า
โอ้โหนี่
ใส่กันชนเหล็กเลย
สมัยป้ายแดงยังกล้าตัดเนาะ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนมันไม่มีไอ้ไอ้เนี่ยต้องตัดทิ้งไม่มีเหล็ก
อ่าอ่า โอ้เพื่อนๆดูรถสิบปีที่แล้วนะครับ ยังมองดู มีมนต์ขลังแล้วก็มีเสน่ห์นะครับสำหรับ
สิบสิบเจ็ดสิบเจ็ดปีฮะ
อ่าโหสิบเจ็ดปีนี่ยุค ยุคแรกๆเลยนะป่านะ
ครับ
อ่าได้ข่าวว่าคันนี้ยุคแรกๆเลยที่ทำอ่ะ
แล้วก็ไม่ไม่ไม่เป็นไรเลยเครื่องอะไรก็ไม่เป็นไรช่วงล่างก็ไม่เป็นไร
นี่ครับดูครับ
ก็แค่เปลี่ยนใน
สมัยก่อนนี่ต้องบอกว่า
พวกเนี้ย
อ้าวเจอช่างแบงค์ช่างแบงค์สวัสดี ช่างแบงค์ช่างแบงค์ทำอะไร
เปลี่ยนยางหุ้ม คันชักคันส่งครับ
อ๋อเนี่ย
ยางหุ้มลูกหมาก
ป๋าเข้ามา service ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม ดูครับนี่ยุคแรกๆ option ก็จะเป็นกระโหลกแบบโครเมียมเนาะเขาทำทำยุคแรกเลยนะแบบเนี้ย
ใช่ก็เมียมก็เมียม อ่าใช่
นะครับ สุดยอดสวย
เขาจะใส่สัญลักษณ์ของเขาหมดอ่ะ
อ่าสวยครับสวย แล้วก็งานแข็งแรงมากป๋าเนาะ
ครับแข็งก็ผมไม่บินมาแล้วไม่เป็นไรเลย
อืม บินไปแล้วอ่า
ไปที่พัทยาไปกับเสเอกนี่แหละ
อ๋อ
ไป meeting กัน meeting
meeting meeting เนี่ย นะครับ ยุคแรกๆ เครื่องสามพันสองเกียร์ตัวนี้เกียร์ธรรมดาเนาะ
ธรรมดาครับ
อ่า แล้วก็ป๋าไปทำอะไรเพิ่มเติมผมเห็นกล่องเกิงอะไรขอดูหน่อย
กล่องไม่มีแล้ว
นู่นไงกล่องนั่นน่ะ
กล่องอ๋อไอ้กล่อง
เออได้ข่าวว่าเพิ่งไปตีมา
บล็อก อ่าอันนี้อันนี้เพิ่งตีมาใหม่ๆเลย
อันนี้งานงาน handmade ใช่ไหม
handmade handmade ใหม่ๆเลย
งานบ้าน
บนบ้านช่างบ้านๆทำฮะ
ๆอย่าบอกว่าช่างตีลง
ช่างบ้านๆอ่า
รถลงเหล็กอะไรนี่นะ น่าน่านี่ครับ เดี๋ยวจะบอกงบว่าเท่าไหร่
ช่างบ้านๆไม่ถึงหมื่น
ได้ข่าวว่างบไม่ถึงหมื่น ทำได้ขนาดนี้เลย
ครับ ค่าแรงสามพัน
เออถ้าเราไปซื้อเขาเนี่ย หลายหมื่นนะ
ใช่
ชุดเนี้ย
ครับ
อ่าเพื่อนๆดูครับนี่ป๋าแล้วผมถามหน่อยใครออกแบบ
อ่า
ออกแบบให้เขาหรือว่าไง
ก็วาดรูป
เอาป๋าวาดเอง
วาดรูปให้เขา
ต้องการแบบนี้
ใช่
อ๋อ
ขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปหน่อยแล้วก็หักมุม
อ่าอ่า
เออแล้วความสูงไกลเขาเท่าความกว้างเท่ากระบะ
อืมเฮ้ย
ไม่ออกไม่ไม่เกินไม่อะไรจะพอพอเหมาะ
เก๋เว้ยเพื่อนๆมีปิดมีเก็บของเก็บของนะครับเนี่ย
ครับ
แสดงว่าทุกวันนี้ของที่ที่แคมปิ้งนี่ไม่ได้เอาลงเลย
ไม่ต้องเอาลงเลยพร้อมไปล้างสลายยังมีเต็มเลยนะ
เออ อืมเอ้ยจริงๆแล้วฝนตกเลยเข้าไปนอนได้เลยเนี่ย
ได้ได้นอนได้นอนได้
ป่าเนอะ เออ ไอตัวกระบะนี่มันเป็นกระบะแบบป้ากระบะลอยใช่ไหม
กระบะลอยกระบะลอยถอดออกถอดฝาออกฮะ
อ๋อเราก็เอาฝาออกแล้วก็ทำไปนี่ขึ้นมา
ถอดฝาออก อ่าแล้วเวลาเราเลิกใช้ก็ขันน็อตสองตัวเนี่ยแค่นี้
อ๋อยกออกได้เลย
แล้วก็ยกออกไปเลยละเอากระบะมาเสียบรู เหมือนเดิม
เออเข้าท่าเพื่อนๆนะครับเข้าใจคิดนะ
อืม เพิ่งทำใหม่ๆไฟ
นี่ป่ารู้ป่ะ
ไฟท้ายยังไม่ได้ต่อเลย
อ๋อยังไม่ได้ต่อเลยไอเนี้ยถ้าเราไปแบบไปที่เขามียี่ห้อนะ
ครับ
ที่เขาทำกันหลายหมื่นนะ
ก็รัก
ไอ้นี่จบไม่ถึงหมื่น
ครับ ไม่ถึงไม่ถึง
โอ้ยเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้เลยเนาะอ่าแล้วถ้าเราปิดก็
ก็
ก็กดลง
อ่ากดลงธรรมดามันจะแข็งหน่อย
อ๋อ โอเคเว้ย ได้มาป่าแล้วก็ยกเอา ที จี เอ็ม มาใส่ข้างบน
อ่า ครับ
อ่า
ทำมาทำมาพอดีเป๊ะเลยวัดพอดีเป๊ะเลย
อ่าเขาเขาท่าเขาท่าป่า ผมเห็นตอนแรกเก๋ดีอ่ะมันก็เป็นอีกแนวนะเพื่อนๆนะ
ครับ อืม
เนี่ยครับกรณีถ้าเราเที่ยวหนัก เที่ยวหนักนะ
อ่า
ข้างในนี่เราสามารถที่จะเก็บของได้ป่ะเนาะ
ใช่ครับ
อ่าข้างบนก็วางเต็นท์ไป จะลุยหนักอะไรเนี่ยก็ไม่ต้องพะวงกับมันเลยมันก็เป็นมันก็โอเคนะก็เต็มดีนะครับอ่าแต่ต้องบอกออฟโรดยุคก่อนๆเนี่ยจะเน้นสูงนะป่านะ อ่าแต่ไม่เหมือนสมัยนี้นะสมัยนี้ออฟโรดจะหมอบแล้ว
รถเตี้ย
แต่สมัยก่อนออฟโรดจะสูงนะครับแต่ก็มองดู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 เก๋เท่ดีนะครับแล้วก็มีถังถึงอะไรป๋านี่อะไรเขาเรียกอะไรเนี่ย
ก็
ไอ้นี่อะไร
อันนี้ไอ้อะไร
ไว้รองล้อเหรอ
ลองล้อลองล้อ
อ๋อ
ธรรมดามีสองอัน
นี่ไม่ใช่ขี้ๆนะเพื่อนๆยุคก่อนเนี่ยต้องบอกว่า ส่วนใหญ่จะใช้ของแบรนด์หมดเนาะสมัยก่อนวางคานเนาะอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ใช่
นะครับก็ใช้แหนบ
น่าน่า
เอ อาร์ บี ตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้วนะเพื่อนๆนะข้างหน้า
เอบี ใช่ครับ
เอ อาร์ บี ไหมฝา
ไม่ไม่ทราบครับอันเนี้ย
ข้างหน้าข้างหน้าไม่ใช่ครับข้างหน้าไม่ใช่ข้างหน้าน่าจะเป็นเวทโค้ด
ข้างหน้าไม่ใช่มั้ง
ไม่ใช่ เอ อาร์ บี น่าจะเป็นเวทโค้ดนะครับ
อันไหน อะไรกันไม่รู้เนี่ย
เพื่อนๆดูงานยุคสิบกว่าปีที่แล้วต้องบอกว่าแข็งแรงมากนะสมัยก่อนเนี่ย นี่งานสมัยก่อนนะเพื่อนๆไม่ใช่งานสมัยนี้นะครับจะดูครับ เนี่ยโคตรแข็งแรงเลยครับมีการดามมีการเชื่อมทุกอย่างนะ
เชื่อมสวยด้วย
เชื่อมสวยนะครับแล้วก็เนียน ฝีมือเขาการันตีอยู่แล้วออปชั่นสมัยก่อนนะบอกว่าสุดยอดสมัยนี้ก็สุดยอดแต่ว่าสมัยเนี้ยออปชั่นเขาก็ไปคิดค้นเพื่ออุปกรณ์แล้วนะครับนะ
สมัยใหม่ก็ส่วนมากจะจะปั๊มเลย
เป็นผู้ผลิต อ่า สุดยอดนะครับ อ่าเดี๋ยวดูข้างหลังมีอะไรบ้างป๋าไอ้นี่เอาใหม่ดิ ไอ้นี่ไว้ทำอะไรเนี่ย
ไว้ใส่ขยะ
อ๋อดีดีดี
เวลาเวลาเราไปเที่ยวอุทยานฮะ
เวลาไปทิ้ง อ่าอ่าอ่า
ไม่มีที่ทิ้งหรือไปเที่ยวบนยอดเขาอ่ะ
ใช่ใช่
ก็ส่วนมากจะรีใส่ขยะเอากลับลงมาทิ้งข้างด้านล่าง
เราจะ ไม่ใช่เที่ยวเราไปทิ้งข้างบนไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ฮะเขาถือเขาถือ
อ่าเพราะเราตัวเรา เราขึ้นไปหาความสุขแล้วเราก็ต้องเก็บ
ครับเอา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 ขึ้นไปเท่าไหร่ต้องเอาลงเท่านั้น
อืมถูกต้องครับสุดยอดนี่ไว้เก็บขยะไอ้นี่ยังไม่ได้ต่อเลยแสดงว่าเพิ่งเสร็จใช่ไหม
ยัง เพิ่งเสร็จเพิ่งเสร็จ
อ่ามีมีขวานด้วย
หวาน
ขวานไว้เฉาะต้นไม้หรือว่าฟันหัวคน
ก็ไว้ไว้ไว้เวลาเผื่อมันมีต้นไม้ล้มขวาง
อ่า
ขวางทางเวลาเข้าป่า
อ่าแล้วป่าล็อกอะไรอ่ะไม่หล่นเหรอครับ
ล็อกอันนี้ล็อก
อ๋อมีที่ล็อกอยู่อืมเฮ้ยจะมองเก๋ดีว่าอุปกรณ์เต็มครบแล้วแล้วนี่นี่อะไรครับถังน้ำมัน
น้ำมันก็ได้น้ำก็ได้
อ๋อน้ำก็ได้เนาะ
ครับ
อ่ากรณีถ้าเราแบบ ไปเที่ยวที่มัน เขาเรียกอะไรที่
อ่า
น้ำมันดูในถังไม่พอแน่เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เราก็เติมไปทั้งหนึ่งถัง
ใช่
อันนี้ก็เป็นน้ำกินได้หรือเติมน้ำก็ได้
ได้ ได้
เออเข้าท่า ก็เป็นเป็นอีกหนึ่งในเพื่อนๆดูนะครับ ดูสมัยก่อนเนี่ยเขาวางนะครับจะแข็งแรงมากนะเพื่อนๆนะครับเห็นไหม โช้คมีการไขว้นะครับแล้วก็งานฝีมือมากนะครับออปชั่นสมัยก่อนต้องบอกว่าสุดยอดแล้วนะครับสมัยก่อนเนี่ยสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ ป๋าก็เป็นคนที่ทำยุคแรกๆกันเนาะ
ใช่ครับ
อ่า อันนี้เราก็ออกแบบเขาให้กูจะทำที่ไว้ถังทำให้กูหน่อย
ก็วาดวาดให้เขาเหมือนกัน
อ๋อว่าที่เขาเหมือนกัน
แต่เขาไม่มีธรรมดามันต้องเจาะ
อ่า
มันต้องเจาะไว้
อ่าอ่า
เขาไม่มีที่เจาะ
อ๋อ
ธรรมดามันต้องเจาะ
ก็แบบ ก็เหมือนกับว่าร้านแบบนี้เขาไม่ได้ทำอาชีพอยู่แล้วแต่เราออกแบบให้เขาทำ
ครับ อ่าร้านบ้านๆร้านไอ้ออก
อืม
ออกบ้านๆอ่ะออกร้านทำรถไถอ่ะ
แต่ก็โอเคนะป๋ามันงบไม่ถึงหมื่นป๋าได้ขนาดนี้ผมว่ามันมันก็คุ้มตังค์อ่ะ <laughs> ใช้ได้จริงด้วยแล้วก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ
อ่า
อ่าแล้วก็มีติดตั้งไอ้นี่ไอ้นี่ อ่าออนิ่ง ของ ที จี เอ็ม พร้อมกับอ่า เต็นท์นะครับหลังอ่อนนะครับ ที จี เอ็ม เนี่ยเดี๋ยวดูไกลๆเพื่อนๆอ่ะป๋าเปิดให้ดูหน่อยฝั่งนี้ก็เปิดได้เหมือนกันใช่ไหม
เปิดได้
อ้าวก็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 เท่เนี่ยโอ้ยมีไว้ลงไว้น้ำ อย่างนี้สบายเลยดิ
สบาย
เออถ้าเรา ถ้าเราไปเที่ยวเนี่ยของเราไม่ต้องเอาลงเลยหรือเปล่าเนาะ
ไม่ต้องฮะ
เออสบายว่ะไม่ต้องมาขนเข้าขนออก
โอ้เหนื่อยดิ
โอ้ไอ้นี่ตัวเหนื่อยเลย เออก็เก็บได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เยอะเยอะครับ
อ่า
อาจจะเยอะอันนี้เลี้ยงไม่ค่อยเรียบร้อย
ไม่ก็เรียบร้อยอืมนี่ป๋าเขาก็เป็นสายเที่ยวแบบแนวแคมปิ้งแคมปิ้งนะก็มีปาเจโร่อีกคันนะถ้าเพื่อนๆเคยติดตามพี่กบลองเข้าไปดูคลิปปาเจโร่ที่วางเต็นท์ ที จี เอ็ม อู่ช่างหลัดนะครับ รถป๋าเขา ครับอ่า ก็ มีอาวุธแอร์เออมีไหมป๋าคันนี้แอร์ล็อกมีไหม
ฮะ มีครับ
อ๋อมีแอร์ล็อกหน้าหลัง
มีมี เอ อาร์ บี
อืมเนี่ยยุคก่อนๆเลยเล่นแบรนด์หมดสมัยก่อนป่านะ
ครับ
อ่า
เอ อาร์ บี ยังติดอยู่ยังใช้ได้อยู่ใช้งานได้อยู่
อ๋อยังใช้ได้อยู่
ยังทำงานปั๊มลมทำงานอยู่เลย
อ๋ออันนี้ก็คานหน้า วี เอ็กซ์ คานหลัง วี เอ็กซ์
ครับ
อ๋อ อ่าเพื่อนๆนี่ดู
วี เอ็กซ์ หมดเลยทั้งหน้าทั้งหลังเลย
เอ่อดูรถยุคสิบสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยสน็อกกงสน็อกเกิลซาฟารีหมดนะ อ่า สวยๆครับพอดีมา มาเห็นป่าแล้วต้องแวะดูรถป่าหน่อยเพราะว่าพอนี้ผมไม่ได้เห็นนานพอสมควรสมัยก่อนยังเห็นอยู่แต่หลังๆไม่เจอกันไงป่าเขาอยู่ตาคีนะ นครสวรรค์นะครับมายันนี่เลยแต่ว่าเป็น
ตาคีนครสวรรค์
เอฟ ซี อยู่แถวนี้อยู่แล้ว
ครับ
อ่านะครับบริเวณเนี้ยป่าก็ทำรถ วันนี้เจอก็เลยเอามาให้เพื่อนๆชมเป็นแนวทางครับอย่างเงี้ยครับก็ก็ถือว่าลงทุนไม่ถึงหมื่นนะเพื่อนๆป่าบอกไม่ถึงหมื่นเนาะ
ครับ
เออไม่ถึงหมื่นนะเพื่อนๆผมคิดว่า
มันมีมันมีของเก่าผสมอยู่หน่อยหนึ่งเลยมันก็ไม่เท่าไหร่
เฮ้ยกว้างกันนะป่านี่นี่
ก็ก็เต็มก็บ่า
นี่เข้าไปนอนได้เลยนะพูดไปเล่นนะ
นอนได้นอนได้
เออ โอ้ติดไฟสักสองดวงนะป่ามีไหม
นี่ไงแต่แต่อันนี้ไฟเวลาเรากลางไอ้นี่ไง
อ๋อติดแล้วเหรอ อ๋อกลางไฟชีต
มาก็ปาร์ตี้แถวนี้
เปิดแต่ปาร์ตี้แถวนี้ได้เลย
อ่าครับ
อ่า
มีสองด้านฝั่งโน้นก็มี
เวลากดก็ก็ปิดอย่างนี้
ครับ
อ๋อโอเค
กดกดลงมากับปึ๊ดเลย
อันนี้ก็ไว้ถังน้ำถังน้ำอะไรก็ว่ากันไป
ครับ ใช่
เออก็โอเคนะเพื่อนๆอ่าอ่า
ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ใช้งาน ก็เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้จะไปเขาเทวดา
อ๋อ
ของจริงเลย เทวดาสุพรรณเขาเขาเทวดาสุพรรณ
ถ่ายรูปส่งมาให้ผมดูบ้างนะเขาเทวดาอ่านะครับก็อ่ะเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆชมช่างแบงค์เขาก็กำลัง
ครับครับครับ ครับ
service อยู่นะครับ ใครที่สนใจนะครับอยากจะอ่าทำรถ นะครับก็ลองติดต่อ สามารถที่ติดต่อช่างแบงค์ดูได้นะครับแล้วก็ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะเป็นแนวทางนะครับต้องบอกว่า งานยุคสิบปีที่แล้วนะครับกับฝีมือของออปชั่นนั้นสุดยอดนะครับแข็งแรงมากเพื่อนๆนะครับทุกอย่างแข็งแรงหมดเลยแล้วก็สวยงามด้วยไม่ได้แข็งแรงเดียวนะครับ ก็วันนี้เอามาให้ชมออฟโรดรุ่นเก่านะครับสิบกว่าปีที่แล้วนี่ทุกวันนี้อายุเท่าไหร่แล้วป๋า
หกสิบห้าครับ
ยังขับออฟโรดอยู่เพื่อนๆแล้วดูตัวป๋ากับรถดิ
<laughs>
ป๋าขึ้นรถยังไงวะป๋าทำท่าขึ้นให้ผมดูดิ
โหนโหน
<laughs> แต่ป๋ามีบันได
ไม่มี
เออ
โหนเอา
โหนี่หกสิบห้าแล้วเพื่อนๆยังมีใจรักอยู่นะครับแล้วก็ยังเก็บมันไว้อยู่แล้วก็ยังขับมันด้วยได้ข่าวว่าจับออฟโรดทีไรมีความสุขตลอด
ถูกครับ
นะทั้งๆที่มันก็ไม่ได้ขับง่ายแต่เรารู้สึกว่าเราชอบอะเนาะ
ใช่ ใช่
อ่าอ่า
จอดจอดยังไงก็ต้องเอาออก
ใช่ใช่ป๋านี่
ปาเจโร่ดีๆใหม่กิ๊กก็ยังไม่ไม่ไม่มัน
ไม่ขับ ไม่มัน <laughs> โอเคครับหกสิบห้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณป๋ามาก
ครับครับสวัสดีครับครับ
นะครับขอบคุณป๋ามากใคร อยากจะชมก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับชมเนี่ยเดี๋ยวป๋าเขาก็ให้ป๋าเขาเปิดดูก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับกับแนวแต่งที่อ่ายุคสิบกว่าปีที่แล้วแต่ก็ยังมองดูเก๋นะครับกับเจ้าปาเจโร่ไอ้ไม่ใช่ปาเจโร่ไอ้นี่มันอะไรนะไททันเครื่อง สามพันสองร้อย นะครับอ่ากับยุค
ไปตัด
ยุค
สามพันสอง
สิบปีที่แล้วนะครับเพื่อนๆก็ถือว่า ป๋าเขาออกมูออกแบบข้างหลังให้เข้ากับตัวรถเขาก็ก็เก๋นะนี่หกสิบห้าอะไรขับออฟโรดอยู่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้พี่กบด้วยนะครับก็พยายามจะหารถให้เพื่อนๆได้ชมแนวทางกันไปนะครับก็มีทั้งรถอาจจะ ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างแต่ก็จะประมาณนี้นะครับเพราะว่าพี่กบก็ชอบรถสไตล์แบบนี้นะครับออฟโรดทุกแนวชอบหมดนะครับแล้วก็พยายามมีเวลาก็อาจจะพยายามไปถ่ายเพื่อนๆได้ชมนะครับ กับรถให้มันหลากหลายนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
นี่ไม่รู้